เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีกันทุกท่านกันนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Honkai Impact 3 Beta Test เวอร์ชัน5.9 แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ทางผมจะขอชี้แจงไว้ก่อนเลยนะครับว่าเนื้อหาทั้งหมดนี้อยู่ในแค่การ beta เท่านั้น ซึ่งใช้ในการทดสอบ แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะมาอ้างอิงบางส่วนได้ แต่บางอย่างก็ยังสามารถอ้างอิงได้อยู่ไง ซึ่งตัวละครตัวใหม่เนี่ยอยู่ ใช้ในการในเปิดกาชาแล้วก็รวมไปถึงอาวุธและสติกมาด้วย แต่ถามว่าตัวละครตัวใหม่นี่คือตัวอะไร ตัวที่ผมกำลังจะบอกนั่นก็คือตัว Vill - V นี้เอง สายควอนตัม เป็น damage ไฟเนี่ยแหละ คุณสมบัติของพิเศษก็คือความเสียหายไฟ skill ที่สร้างความเสียหายนั่นแหละ แต่ส่วนวาคิลิที่เกี่ยวข้องนี้ก็จะเป็นพวกแบบ การจัดทีม สามารถนำตัวละครมาซับ damage หรือว่า ทำ damage ได้กว่านี้อีกเลย ก็จะอย่างมีอยู่ในนี้นั่นแหละ แต่ส่วนมากก็คือเอามาซับเป็น damage มากกว่านะ โอเค ทีนี้เราก็ไปกดดูห้องแต่งตัวของ Vill - V ว่า ของ Vill - V นี้เป็นยังไงกันบ้างนี่ สวยเอาเรื่องอยู่นะ ชุดนี้เป็นชุดจักรกลเลย แต่ว่าเป็นสายควอนตัมเนี่ยแหละ เดี๋ยวลองดูสีตานี้ สีตานี้เป็นสีชมพู มันก็ยังเหมือนเป็นจักรกลอยู่ส่วนหนึ่งนั่นแหละ เห็นจักรกลแค่หมวก แล้วก็ส่วนหลังนี่นั่นแหละตัวละครดูดีใช้ได้ ถือว่าเป็น damage อะแต่ถามว่าน่าเปิดไหม ก็น่าเปิดอยู่เหมือนกันนั่นแหละ แต่ทีนี้ขอกดดูรายละเอียดเลยละกันนะ วาคิเลียที่จะแนะนำก็จะเป็นพวก จุดเด่นของตัวละครเนี่ยแหละ แต่ก็ burst damage เอาเรื่องอยู่นะ มาดูไอ้นี่ดีกว่า ถ้าไม่ตายหลักที่จำเป็นสำหรับตัวละคร Vill - V เลยแล้วกัน ขึ้นขี่รถศึก จริงๆเรียกว่าขี่รถถังเลยแล้วกัน <laughs> เมื่อ SP สูง 50 จะสามารถกดปุ่ม ท่าไม่ตายเพื่อปล่อยท่าไม่ตายได้ หรือว่าเรียกคืน อันนี้ ได้อย่างตามปกติ เข้าสู่สถานะ นี่มีเบรกสร้างความเสียหายไฟ 500 อย่างนี้นี่เอง อันนี้ skill leader อันนี้ skill leader ก็คือเป็นการเอาตัวละคร ตัวนี้ไปขึ้นเป็นตัวแรกของในทีมเนี่ยแหละ นั่นก็คือเป็น team leader หลักไปเลย เรามาดูทีมที่แนะนำเลยแล้วกัน ก็จะมีฟูฮะกับนาตาชานั่นแหละ แต่ถ้าถามว่าสามารถนำตัวละครมาทำได้ที่เป็นธาตุไฟอ่ะ มาทำ ทีมที่แนะนำได้ไหม ก็ทำได้นั่นแหละ แต่ก็เป็นตัวอื่นนั่นแหละ เดี๋ยวคลิปหน้าน่ะจะมาแนะนำการจัดทีม Vill - V ให้เร็วๆนี้เนี่ยแหละ ทีนี้ส่วนต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์แนะนำทั้งพื้นฐานสนามรบแล้วก็อาบิสนั่นแหละ แต่ทางเนี้ยผมจะขอชี้แจงเลยแล้วกัน แนะนำทั้งพื้นฐานทั้งสายฟรีกับสายเปย์ให้เลยแล้วกัน แล้วก็สายที่สามารถเอามาทดแทนกันได้เลยกัน ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่จริงๆอ่ะ ผมแนะนำให้ไปตามนี้ไปเลยดีกว่า ก็จะมีปืนใหญ่ที่ของบูนี้ก็ใช้ได้ แล้วก็ซิกมา4ดาว ถ้าส่วนแนะนำที่อย่างนี้นี่คือแบบว่าเราเติมแบบ ได้แบบของ full จริงๆอ่ะ ก็เอาไปเลยเนี่ย อาวุธก็ full stigma ก็ full จริง แต่ว่าถ้าอุปกรณ์สุดคุ้มถามว่าจะแนะนำอะไรดีสุด ทางผมจะแนะนำให้ใช้ stigma เป็นเซตนี้ดีกว่า ของฟูฮะ เป็นเซตบนกับกลางล่าง ก็สามารถนำมาทดแทนใช้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดในกรณีหนึ่งถามว่า เราเปิดได้ตัวละครแล้วอะแต่เราไม่อยากได้ stigma ตัวเนี้ย เราอยากได้อาวุธ แล้ว stigma ตัวอื่นเราไปใส่ได้ไหม ก็ใส่ได้เหมือนกัน แต่ถามว่าจะใส่อันไหนที่สุด แต่ถ้าผมแนะนำก็อาจจะให้ใส่อันนี้ดีกว่า ถ้าอันนี้อาจจะทดแทนกับไอเซตบนนี้ได้ แต่ถ้าเกิดสำหรับว่าที่แบบ เพชรเราไม่กรณีที่ไม่พอจริงๆอะ อันนี้ต้องขอแนะนำไว้เกิดก่อนเลยแล้วกัน แต่ถามว่าแคนนอนมีอย่างอื่นอะไรที่ใส่ได้อีกไหมสำหรับ4ดาว แต่ผมเท่าที่ผมเห็นก็คือน่าจะมีอันนี้แค่อันเดียวนั่นแหละ แต่อันนี้ก็แบบพอใช้ได้นั่นแหละ Tower of the Past เป็นอาวุธ5ดาวนี่ก็เปิดกาชานี่แหละ ส่วนเซตสนามรบที่อบินนี่ก็คือแบบเป็นสายแบบ full power เลยแล้วกัน แล้วอาวุธนี้ก็ถูกแปลงเป็นระดับ EX ไปแล้วด้วย และเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาทำเกี่ยวกับรีวิวอาวุธดีกว่า ทีนี้เราก็ได้แค่มารีวิวตัวละครแล้วก็อะไรพวกนี้แหละ ทีนี้ก็จะเข้าสู่โหมดการทดลองเล่นตัวละครแล้วล่ะ ไปที่ DB Check Beta เลยละกัน อันนี้คือ skill ของ leader เลยละกัน นี่จะมีรายละเอียดบอกอยู่ตรงนี้ ขอนำ Vill - V ขึ้นเลยก่อนดูกันว่าจะเป็นยังไง ลองยืนท่านิ่งดูว่ามันจะเป็นยังไงกันนะ เป็นยังไงกันเอ่ย เหมือนใบพัดบะวงแหวนนั่นเลย ลองกดปุ่มดี skill วุธมีอะไรไหม ไม่มี ลองกดหลบดูดิ กระโดด อย่างนี้เลยเหรอ นี่กระโดด ขอลองกดโจมตีแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง เอ้า ขึ้นอาวุธเฉยที่ตั้งอยู่เมื่อกี้ อันนี้เป็นปืนใหญ่ cannon เลยละกัน เท่าคิดนะ เดี๋ยวลองยิงดูดิ จริงด้วย ปืนใหญ่ เดี๋ยวขอลองกดปุ่มดีดิ เอ้า สลับโหมดไปเป็นปืนกลหนักแล้วด้วย นี่ มาชิงกัน ไหนขอลองยิงดูดิ โอ้โหยิงเอาเรื่องเหมือนกันเลยเนี่ย ถ้าเกิดเรากดปุ่ม skill อาวุธอีกครั้งหนึ่งมันก็เหมือนกับว่าสลับโหมดเปลี่ยน ไปใช้อาวุธอีกอย่างหนึ่งนั่นแหละก็คือเปิดปืนใหญ่ แล้วก็เปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งไปเป็นปืนกลหนักนี่แหละ แต่ถ้าถามว่าเราจะออกจากตรงนี้ยังไงอยากให้ตัวละครเดินได้ เดี๋ยวผมจะขอด้วยลองกดปุ่ม V ดูซิว่ามันจะออกเองไหม ออกจริงด้วยก็คือออกจากโหมดเข้าสู่โหมดปืนตรงนี้นั่นแหละ ถ้าเกิดเราจะกลับเข้าไปอีกครั้งก็กดโจมตีปกติได้เลยก็จะเข้าไปอย่างนี้นั่นแหละ แต่ถ้าเกิดเรากดท่าไม่ไต่แบบเราไม่ต้องกดค้างอ่ะ มันก็จะออกของมันเองอ่ะ ทีนี้ต้องเข้าไปทดสอบตีตัวละครเลยดีกว่ามา ขอลองหลบแบบปกติดูด้วยว่าจะเป็นยังไง หลบไหมเอ้าไม่พลาดจนได้ เอาเร็วๆเร็วๆหน่อย หลบไหม อ้าวไม่ทันอีกโอ๊ยโดนเฉียดไปนิดนึง เมื่อกี้พลาดไปแล้ว ได้แล้ว ขอลองเข้าสู่โหมดโจมตีดูด้วยว่าจะเป็นยังไงยิงไปแคนนอน3ดอก ขอลองเปลี่ยนไปเป็นคนหนักมั่งนะดู อันนี้ถ้าเราเกิดเราอยู่ในโหมดการยิงแล้วกด skill หลบมันก็จะเหมือนกับกลาง barrier เข้าไปเลยอ่ะ ลองกดออกดูสิ เดี๋ยวขออนุญาตกดท่าไม่ตายว่าจะเป็นยังไง ขี่ยานพาหนะจริงด้วยยานพาหนะถามว่าตียิงได้ไหมก็ยิงได้เนี่ย กดค้างเป็นปืนใหญ่ยิงออกมาจากกลางอากาศเลย ตุ้ม เฮ้ยโหดอยู่นะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวขอลองกดถ้าไม่ตายครั้งนี้จะเป็นไง กดปุ่มแล้วยังไงต่อ พุ่งชนเอายานไปรถผ่านนะไปพีชีพตัวเอง <laughs> ดูท่าทางว่าตัวละครตัวนี้ดูจะสนุกดีเหมือนกันนะ ดู ออกอีกรอบหนึ่ง ขออนุญาตกดอีกรอบหนึ่งนะอยากดูตอนที่มันเอาไปพีชีพตัวเองนี่ไงพุ่งชน เรียบร้อย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับตัวละคร Vill - V ที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้นั่นแหละก็มีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ส่วนรายละเอียดทั้งหมดก็อยู่ในนี้เนี่ยและเดี๋ยว ผมก็จะมาทำรายละเอียด เกี่ยวกับ Vill - V ในคลิปหน้าเร็วๆนี้เนี่ยแหละเรื่องเกี่ยวกับการจัดทีมแล้วก็อาวุธอีกไง และเดี๋ยวคลิปต่อไปเรื่อยๆก็จะเป็นพวกชุดว่ายน้ำของ 4 ตัวในเร็วๆนี้นั่นแหละ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผม ถ้าเกิด ทางผมทำคลิปอะไรไปผิดพลาดอะไรก็ตาม ก็ต้องขออภัยด้วยละกัน จะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขได้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปแล้วนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าของ Honkai Impact 3 Beta Test เวอร์ชัน 5.9 ไปแล้วครับ บ๊ายบาย